วันนี้เราก็ซื้อชิฟฟ่อนนะครับ สอดไส้มาให้นางกัน นางอยู่บ้านเปล่าไม่รู้ แต่คนสวยมาแล้ว ว่าไงคะ อุ้ยน่ารักจังเลย มาเอาของก่อนเร็ว
แจกไหม
ทำไมไม่โกนหนวดบ้างอะกับเราอะ
ให้แกโกนให้ดีกว่าไหม
ทำไงก่อนเห็นของอะทำไงก่อนโอ้ไม่ทุบไม่ทุบไม่ทุบทำไงก่อนเร็วขอบคุณก่อน เราซื้อมาฝากเนี่ย วันเกิดเราซื้อมาฝาก อะไรจะทุบทำไมถามก่อนจะทุบทำไมเป็นไร
เดี๋ยวว่ามึงรักกูซะละ
รักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> โอ้ยมือนี่ไวเลยนะ ดูดูดูให้เดี๋ยวแป๊บนึงปล่อยก่อนอวยพรวันเกิดให้เราอวยพรวันเกิด
ไหนอะ กล้องหน้าล่ะ
เดี๋ยวอวยพรวันเกิดให้เราก่อน
นี่เหรอ
ใช่อวยพรวันเกิดให้เราก่อนเร็ว
ขอให้รวยรวยตลอดไป ขอให้มีความดีตลอดไป
โอเคค่ะ
พรุ่งนี้ว่างก็คือไปปล่อยตาไปปล่อยปลาตาอยู่อ่ะปะ
ช่วงนี้เราฝึกเยอะ เดี๋ยวให้เราว่างก่อน
กูเห็นละกูเห็นละมาฝึกเลย
ฝึกจริงๆเดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวเราซื้อ
กูเห็นแกแล้วกูเห็นแกทำอะไรปะ
ทำอะไร
ส้มตำแล้วก็อะไรวะส้มตำเหมือนกัน
ส้มตำด้วยจริง อะไร อะไร จริงป่ะ
ที่บ้านแกทำส้มตำกูเปิด
หรอ
TikTok ดูนะ
เหรอ
แล้วก็เห็นแกด้วย
โอเคจริงป่ะ โกนหนวดด้วยนะเดี๋ยวถ้าวันไหนเราว่างเดี๋ยวเราพาไปปล่อยปลาปล่อยเต่านะโอเคไหมคะ
จริง โอ้ อ่ะกดได้กดได้กดได้มึงให้กูใช่ไหม
โอ้ โอเคเราจะไปแล้วนะ
กูจับให้มาเลย
อวยพรให้เราอีกครั้งก่อนเร็ว
ถ่ายรูปก่อนเร็ว
โอเค
ทำให้แข็งจะไวๆขอให้เราตลอดไป
โอเคค่ะ
ขอมีความดีตลอดมั่งเยอะ
จ้า <laughs> จะกระจี เดี๋ยวเราไปก่อนนะบ๊ายบายว่างๆเดี๋ยวเราพาไปปล่อยปลานะโอเคบ๊ายบาย FC ด้วย บ๊ายบาย ไปเราไปก่อนนะ เดี๋ยวเสื้อเราเอามาให้นะ โอเคบ๊ายบาย